สวัสดีครับ ผม Siriphot Songwisit ครับ วันนี้มา service ตรวจเช็คเครื่องดูดควันนะครับหูดูดควัน ตัวนี้นะครับ ครับ นี้ คือตัวนี้ เปิดไฟไฟติดนะครับ พอเราเปิด ดังแบบนี้นะเป็นตัวนี้นะที่ดังนะครับ เดี๋ยวเราตรวจเช็คกันครับ นี้หลังจากการแกะออกมานะครับ อันนี้คือฝาครอบ นะฮะ ก็คือ คราบน้ำมันทั้งนั้นเลยนะฮะ คือใช้แล้วยังไม่เคยถอดล้างนะนี่คือน้ำมันล้นราง อันนี้คือรางที่เก็บน้ำมันนะครับ จะไม่หลุด นี่นะฮะ เนื่องจากลูกค้านะครับ ต้อง ถอดรางชุดใหญ่นะครับ อันนี้
โอ้ เอาออกมาได้ทีละส่วนอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยอันนี้คือ สภาพของเครื่องนะครับ ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เคยแกะล้างเลยใช่ไหมฮะ
พี่ไม่รู้
ดูด้านในเนี่ยเป็นโพรงแบบ
ใช่ ก็ต้องเวลาล้างแล้วก็ติดต่อขายได้อะพี่เวลาล้าง
ล้าง คือผมไม่ได้รับล้างอะ
อ่ะมีคงมามีบ้าล่ะพี่
ใช่มีเดี๋ยวลอง นี่นะฮะเราสังเกต ใบนะครับ เนี่ย เริ่มแหว่งนะฮะ มีการแตก คือผุตาม สภาพการใช้งานนะฮะ แล้วก็มีคราบน้ำมันเกาะค่อนข้างเยอะ มันทำให้ศูนย์ถ่วงเนี่ยเสีย นะครับ พอศูนย์ถ่วงเสียปุ๊บ มันก็จะมีการเหวี่ยงและเสียงมันจะดัง นะครับ ก็ เมื่อกี้ก็แค่ออกไปเยอะแล้วก็เสียงก็เบาเนี่ยฮะเห็นไหมฮะติดมือออกมานี่เลยเนี่ย เป็นน้ำมันที่มันเกาะอยู่ เดี๋ยวเราต้อง มันต้องแกะออกมาล้างก่อนนะครับ แล้วเราจะได้ดูความเสียหายของตัวใบว่าสามารถซ่อมได้ไหม นะครับ เพราะว่าใบมันผุแบบเนี้ย แล้วก็มีคราบน้ำมันเกาะ มันทำให้เสียศูนย์ถ่วงนะครับ เปิดมันก็จะสั่นแล้วก็มีเสียงดังแบบนั้นแหละครับ พอเราแคะเอาพวก คราบไขมันที่เกาะตามใบออก จนแบบ โล่งแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดนะครับ เปิดนะฮะ จะไม่มีเสียงสั่นกึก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 แล้วนะฮะ speed มา เราเร่ง นะ เสียงกึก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 จะหายไปละ อันนี้เป็นปัญหาที่ใบนะครับ เรายังไม่ได้ทำความสะอาดมันแค่นั้นเอง ก็เหลือแค่ทำความสะอาดเครื่องนะฮะ อันนี้เราก็เคลียร์ได้เท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราประกอบ กลับเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็เสียงจะเบาลงนะฮะ แล้วก็พัดลมแรงกว่าเก่า แล้วก็ดูดลมขึ้นแล้วนะฮะที่ดูดไม่ขึ้นเนื่องจากว่ามันตัน เนี่ยเสียงเงียบลง